ทุกคนดูอะไรนี่ค่ะ ตอนนี้กุหลาบเลื้อยนะคะของเรานะคะ ผลิดอกแล้วทุกคน ไอรินเพิ่งเจอวันนี้นะคะ ลืมสังเกต มัวแต่ไปชมดอกกุหลาบในสวนหน้าบ้านนะทุกคนนะ ลืมดอกกุหลาบเลื้อยเลย นี่นะคะ มีหนึ่งดอกแล้วนะคะ ผลิบาน โอ้ใบเกือบจะร่วงแล้ว ไอรินเพิ่งเห็น เยอะเลยค่ะ กุหลาบเลื้อยต้นนี้เป็นสีแดงนะทุกคนนะ เดี๋ยวไว้วันไหนที่ดอกมันผลิบานเต็มต้นแล้วไอรินจะมาลงคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ให้ชมแค่นี้ก่อน วันนี้ที่แคชเมียร์ศรีนากา แดดดีมาก แต่ไม่ถึงกับแรงนะคะ แดดไม่แรงนะคะ แต่ก็แบบอากาศเย็นๆ มีลมโชย มีแดดอ่อนๆนะทุกคนนะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ อยากให้โควิดมันหมดไปไวๆจังเนาะ เราจะได้ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านสักที